3 วิธีลดน้ำหนักที่เร็วและปลอดภัยมากสำหรับคนที่ยุ่งไม่มีเวลาออกกำลังกาย เชื่อได้ว่าเป็นวิธีที่หลาย ๆ คนจะนึกไม่ถึงเลยค่ะ 1. การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดจะทำให้ความรู้สึกอยากอาหารของเราลดลงอิ่มง่ายขึ้น ที่สำคัญการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ยังดีต่อระบบย่อยอาหารอีกด้วย น้ำย่อยสามารถย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น พอระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีก็จะส่งผลต่อน้ำหนักด้วยค่ะ 2. การนอนหลับพักผ่อน ถ้าอยากให้การลดน้ำหนักเห็นผลมากยิ่งขึ้น ให้ลองปรับพฤติกรรมการนอน จากปกติที่นอนช่วงตี 1ตี 2นะคะ ให้ลองปรับเวลามานอนตั้งแต่ช่วง4-5ทุ่มแทน แล้วเลือกตื่นสัก6-7โมงเช้าค่ะ เพื่อให้ได้ชั่วโมงการพักผ่อนที่เพียงพอ เพราะการนอนหลับที่เพียงพอนะคะ จะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และควบคุมการเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีกว่าเดิมค่ะ 3. การใช้อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราอิ่มนาน และลดความอยากอาหาร
FIT S Plant Protein เป็นครั้งแรกที่มีนมโปรตีนช่วยลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 99%ในประเทศไทย ด้วยกลไกหลัก 3 ข้อใหญ่ ๆ ดังนี้ 1. ช่วยลดน้ำหนักควบคุมแคลอรี่จากสารสำคัญอย่างเช่นข่า ชาเขียว กระบองเพชร 2. ช่วยบำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใส และกระชับจากส่วนผสมของคอลลาเจนไดเพปไทด์ 3. เป็นแหล่งพลังงานชั้นเยี่ยมให้กับร่างกายนะคะ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเฉพาะของเซอร์นิกซึ่งจะให้โปรตีนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มและมีพลังงานยาวนาน กระปุกนี้นะคะ เขามีการวิจัยเกี่ยวกับส่วนผสมที่มีผลช่วยลดน้ำหนักมาอย่างดี ผสานกับการใช้เทคโนโลยีเซอร์นิกซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่เฉพาะตัว ช่วยส่งเสริมการดูดซึมสารอาหารไปยังเซลล์เป้าหมายเข้าสู่ร่างกายได้โดยสมบูรณ์
ช่วยให้ออกซิเจนแก่สมองและเลือด พร้อมดูดซับโลหะหนักและขจัดสารพิษออกจากร่างกาย จึงทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อไขมันเริ่มถูกเผาผลาญตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เริ่มทานเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100%ปลอดภัยใช้งานง่าย และได้รับการตรวจสอบโดย US FDA เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาลดน้ำหนักยาก มีไขมันหน้าท้องสะสมในระยะยาว และไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือหญิงหลังคลอดที่ต้องการมีหุ่นที่สวยงามกลับมาอีกครั้ง ลองนำวิธีที่แนะนำในวันนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ